สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการอาจารย์ตุ้ยวินอาร์ต อีพีเก้าสิบหก
ครับผม
นะฮะวันนี้
ได้เลยนะครับ
เราก็จะพาเข้าชม State Russian Museum
ครับผมนะฮะคราวก่อนก็เกริ่นเรื่องศิลปะรัสเซียไปแล้วนะครับ
นะฮะ ครับ
ก็ศิลปะรัสเซียเนี่ยน่าสนใจมากครับโดยเฉพาะในช่วงปลายศตวรรษที่สิบเก้าเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะแนะนำหลายภาพที่ท่านไปเที่ยวท่านน่าจะไปชมนะครับ แล้วก็วันนี้จะหยิบไฮไลท์ของ
อืม
State Russian Museum นะครับ ซึ่งที่นี่นะฮะเดิมเป็นวังมาก่อนนะฮะ
อ่ะ
เป็นวังมาก่อนแล้วก็นิโคลัสที่สองเนี่ยนะฮะที่องค์สุดท้ายนะครับ ก็เรียกว่าทำนะฮะให้เป็น museum
ครับ
เพื่อจะถวายเกียรติเฉลิมพระเกียรติแก่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สาม
พระบิดา
นะครับพระบิดานะครับแล้วก็เปิดเป็นทางการก็หนึ่งแปดเก้าแปดก็ปลายศตวรรษที่สิบเก้าพอดีนะฮะก็กลางเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นอาคารหลักนะฮะ Mikhailovsky Palace นะฮะ
อืม
นะครับก็อาคารก็สวยเพราะมันเป็นวังของมันอยู่แล้ว แล้วก็เขาตั้งใจจะเก็บรักษา งานศิลปะรัสเซีย
ครับ
ตั้งแต่ยุคกลางยาวมาเลยจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะก็เป็นที่ที่น่าไปชมมากนะฮะเพราะว่านอกจาก
ครับ
Hermitage หรือ Hermitage แล้วเนี่ยก็มีงานอื่นที่น่าชมอีกหลายอันเยอะเลยนะครับ
เห็นบอกว่ามีรวบรวมมากกว่า สี่แสนชิ้นนะฮะ
โอ้เยอะมาก
แต่แต่คงไม่ได้เอามาจัดแสดงทั้งหมดคงเป็นแบบหมุนเวียนนะฮะครับ
คงไม่หมุนเวียนหมุนเวียนนะครับนะฮะก็มาดูรูปแรกกันเลยนะฮะเพื่อไม่เสียเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ชื่อว่า Last Day of Pompeii เราคงจำไอ้เหตุการณ์ปอมเปอีได้เนาะ
ภูเขาไฟระเบิด
ใช่นะฮะใครเคยไปนะมันก็จะเขาว่ามันทันทีมากเลย
อืมครับ
ถึงขนาดที่ว่าคนเนี่ยกำลังทำท่าอะไรอยู่อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังแบบว่าค้างอยู่อย่างนั้นนึกออกไหมฮะค้าง
คือมันเป็นอารมณ์เหมือนเหตุการณ์ที่ทุกคนตกใจฮะไม่ทันคาดคิดว่ามันจะเกิดภูเขาไฟระเบิดนะฮะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
ทีนี้ส่วนใหญ่เอาจริงๆแล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือหนีไม่ทัน
นี่ไม่เคย
ขาดอากาศหายใจ
เออก็
อ่า
แล้วหลายคนก็โดนกลบอยู่อย่างนั้นนะนะฮะท่านไหนท่านนั้นเลยนอนอยู่กันตรงนั้นเลยทีนี้ก็เขาก็คง
ครับ
depict ไอเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นทีนี้เราต้องเข้าใจว่าปลายศตวรรษที่สิบแปดเนี่ยในยุโรปก็ subject ของกลุ่มที่เรามองย้อนหลังเราเรียกว่า Romanticism เนี่ยก็จะสนใจเหตุที่มันเป็น dramatic นึกออกไหมเหตุที่ตื่นเต้นเพราะนั้นก็พูดถึงธีมเนี่ยทีนี้ก็สอดคล้องกับศิลปะตะวันตกในยุคนั้นที่ที่ชอบไปเรื่องตื่นเต้นอยู่แล้วนะครับแล้วจะเห็นว่ารูปนี้นี่โอ้โหนะฮะดูนี่ตื่นเต้นมากเลยนะมันโอ้โห แบบแดงฉานเลยนะนะฮะ
มันจะเป็นการแสดงอาการอะไรประมาณนี้นะอาจารย์เพราะว่าคำว่าโรแมนติกเนี่ยฟังแล้วดูเหมือนแบบเอ๊ะจะเป็นหวานซึ้งแบบเป็นรักกันอะไรฟันเปล่าแบบมันไม่ใช่แบบนั้น
รูป ใช่ มาโรแมนติกไม่จำเป็นจะต้องหวานซึ้งโรแมนติกนี้อาจจะหมายถึง
ครับ
การแสดงความรู้สึกนะฮะการที่ให้คนดูเนี่ยมีความรู้สึกตื่นเต้นนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะไอ้
ครับ ครับ
period ของรัสเซียเนี่ยหลายคนเขาก็มีคำนิยามหลายอย่างนะอย่างเช่น critical realist เป็นต้นนะฮะก็ผสมผสมผสานเป็นเอางั้นแล้วกันแต่ว่าคนที่วาดนะครับคาร์ล บริยูลอฟนะฮะอันนี้ก็หนึ่งแปดสามศูนย์ถึงสามสามอันนี้ก็ค่อนข้างจริงๆ early นะอันนี้ก็ประมาณสักยังช่วงนโปเลียนเอางั้นแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ถ้าเกิดเทียบกับ ช่วงของ period ของในยุโรปก็จะประมาณ นีโอคลาสสิกพอดีแล้วก็อย่าลืมว่าปอมเปอีนี่ก็เป็นนีโอคลาสสิกนึกออกไหมเพราะเป็นเรื่องของโรมนะฮะ
ใช่ในช่วงเวลา ใช่ ก็ทำให้เหมือนชาวยุโรปเนี่ยกลับมาเอ่อรู้สึกนึกคิดถึงยุคสมัย โรมันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่นะครับแล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกในไอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
นะครับ
ไอ้ภูเขาไฟเวซูเวียสเนี่ยนะฮะมันระเบิดขึ้นปีเจ็ดเก้านะฮะหลังพระเยซูคริสต์
ครับศตวรรษที่หนึ่ง
ใช่ฮะ เพราะนั้นก็ บางคนก็จะเรียกอันนี้ว่าเป็น neoclassicism ก็ได้ภาพนะฮะแต่มันก็ก็ตื่นเต้นนะฮะจะมองเป็นโรมันก็ก้ำกึ่งนะนะนะฮะแล้วก็
ครับ
สวยมากนะฮะเราดูสีแดงนี่ก็ว่าโอ้โหมันแดงมันน่ากลัวมากเลยทุกคนก็อยู่ใน เหตุการณ์ระทึกอะถ้าเราเห็นรู้สึกแล้วก็เหมือนที่อาร์ตบอกหนีไม่ทันปัจจุบันเขาก็ ไป ทำเป็น museum มาทั้งหมดแล้วทั้งแผงนั่นเลยหลายคนไปดูจะเห็นว่าบางคนก็อยู่ในท่านี้เลยนอนลงอย่างนี้ในท่านั้นเลยนะฮะก็ก็เป็นคนหนึ่งที่ควรจะตามดูนะครับอันนี้ก็หลายคนก็จัดว่าเป็น
ครับ ครับ
นีโอคลาสสิกก็ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรมนะฮะแต่จะมองว่าเป็น จะเป็นโรแมนติกก็ยังได้เลยในแง่หนึ่งนะฮะตื่นเต้นมากเลยนะครับ แล้วรูปต่อไปนะฮะอันนี้สุดๆเลยฮะ ไอ้คงจำได้ว่าพี่เนี่ยชอบ romantic landscape มากนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่สวยมากนะฮะ น่าจะเป็น รูปนี้นะฮะชื่อว่า Ninth Wave ก็คือ wave ลูกที่เก้านะครับอันนี้หนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับ ห้าสิบก็เอางี้หลังนโปเลียนประมาณสักสามสิบหลังรูปตะกี้สักยี่สิบปีประมาณนะครับ
ครับ
แล้วก็ คนวาดนี่เป็น specialist เลยเขาใช้ว่า Russian Marine Painter อีวาน อีวาคอฟสกี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่า เรียกว่า ถ้าเกิดเอาจริงๆก็จะมีความ subject เดียวใช้คำนี้นะฮะกับเอ่อเทอร์เนอร์อาจจำได้ใช่ไหมที่ชอบวาดทะเลคลื่นอะไรเงี้ยน่ากลัวเงี้ย
ครับ ครับ
จะมองเป็น naturalism ก็ได้นะครับ แล้วก็ นะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะรูปรูปที่ตามมาบางคนเขาก็บอกว่านี่ไอ้รูปที่ตามมาเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นอะไร nine wave อาจจะมาที่อย่างนั้นแต่อาจจะเห็นว่า ในรูปนี้นะฮะก็จะเห็นว่ามีคนที่เรือแพเล็กๆที่ข้างหลังเนี่ย จะพังแน่นอน
ที่ต้องเจอคลื่นสูงขนาดนี้แล้วแบบโอ้โหเจอกับความรู้สึกแบบที่น่ากลัวอะไรต่าง
นะฮะ ใช่แต่ว่ามันอย่างที่บอกในความน่ากลัวมันก็คือความงดงาม
ครับ
และนี่คือสิ่งหนึ่งของ romantic landscape นะฮะส่วนตัวจะส่วนตัวจะ
ครับ
categorize อันนี้ไว้ในกลุ่ม romantic landscape แน่นอนหรือ natural ดูแสงที่ทอสวยจริงๆเลย ถ้าเราเอาถ้าเราเอาไอ้เจ้าคนที่อยู่ในทะเลออกปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความยิ่งใหญ่และสวยงาม
อืม
แต่พอใส่คนไปเนี่ยเป็นเป็น subject ด้วยเหมือนกับที่เทอร์เนอร์ทำเนี่ย
ครับ
ที่อังกฤษนะฮะเทอร์เนอร์ก็ยุคเดียวกันเลยนะเนี่ยนะฮะแต่อันนี้เขาจะงานเขาจะเนียบมากจะต่างกับเทอร์เนอร์ที่ทิ้งฝีแปรงนี่ออกไหมฮะอีกอันหนึ่งอันนี้เราเคยคุยกันไปแล้ว
ครับ
นะครับ นะฮะก็ครับ Barge Haulers นะฮะ on the Volga นะครับ ในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ
ครับ
อันนี้ก็โดย Russian Realist นะฮะชื่อเรปินนะฮะอันนี้เคยเกริ่นไปแล้วนะครับ
คนนี้มีผลงานดีๆชื่อเสียงดังอยู่นะฮะ
เยอะเลย
ครับ
นะครับนะฮะเยอะเลย
เขาจะชอบวาดภาพเกี่ยวกับพวกแรงงานชาวรัสเซียที่ต้องแบบ สู้ชีวิตในช่วงศตวรรษที่สิบเก้านะฮะ
ใช่ช่วงนั้นเนี่ยปลายรูปนี้ว่าเจ็ดสิบก็เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วนะ
ครับ
ก็เกิดนายทุนนะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ เกิดไอ้เรียกว่ากลุ่มคนที่เป็นเจ้าของกิจการใช่ไหม
ครับ
นายทุน เพราะเรือเกิดอะไรเกิดธุรกิจใหญ่เกิดก็ต้องมีแรงงานก็คือมี worker อันนี้ก็สะท้อนนะฮะ ถึงความ เรียกว่า exhaust ความงานหนักนะฮะแต่ที่น่าสนใจอย่างที่คุณเรปินเนี่ยอาดูฝีแปรงเขาจะเป็น impressionist และเริ่มไม่ไม่เกิดละเอียดก็จะไหมที่น่าสนใจเพราะนั้นมันมันมัน overlap อะงานของรัสเซียเนี่ยมัน overlap หน่อยบางคนก็เลยเรียกว่า critical realist ทีนี้ critical realist ก็คือว่าเหมือนจริงแต่เป็นเหมือนจริงในแง่ของ ให้เห็นสภาวะความเป็นจริงที่ที่เครียด
ของพวกแรงงานอืม
เออความจริงที่มันโหดที่มันโอ้โหเหน็ดเหนื่อยนะครับเนาะ
อืม เขามีภาพทั้งฝั่งผู้ชายฝั่งผู้หญิงอะไรที่แบบใช้แรงงานกันอยู่นะฮะ
ฮะใช่ใช่ถูกต้องฮะมันก็นี่คือสะท้อนความเป็นจริงแล้วก็
อืม
ธุรกิจอุตสาหกรรมโตแต่ว่าแรงงานก็หนักนะครับ
อืม ครับ
งั้นก็เอางั้นคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน part หนึ่ง
อืม
ดีไหมฮะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน
ครับ
part สอง นะครับ
โอเคครับผม
มีหลายชิ้นเลยครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ